6 7 8 9
สวัสดีทักทายเข้ามาพูดกันได้นะครับ สายวิ่งสายคำนวณนะฮะ เมื่อวานนี้ก็เซียนโต๊ดปล่อยไปแล้วเขาบอกว่าเอาไปก่อนเลยจับคู่เด่นๆเลย
1 4 นี่ฮะ
เหมือนหวยจะวนมาแต่ตัวเดิมๆนะลุงเนาะ สังเกตดูแล้ว
โอ้เขียนนี่เนาะ เขียนแต่ว่าเขียนงามแท้ ลายมือ เด่นที่สอง
เด่นที่สอง
มันนี่ เด่นสองรองสี่
เด่นสองรองสี่
มันจะออก2 4สลับ
แล้วตัวดีล่ะครับ
ว่าดีตามเดือเก่า
ตัวดีตามด้วยเก่า
เนี่ยเรียกว่านี่งามเลย1 2เป็น2 1 2 1 2 7 8 9 7 8 9อ่ะ <coughs> เป็น2 7 8 9 6
ส่วนมากเลขลุงใจนี่จะไปเพื่อนบ้านก่อนเลยนะนี่ FC ดูเนี่ยเอาเพื่อนบ้านเต็มๆ3ตัวเคยออกแล้วนะครับ สวัสดีครับ Hi Hi
1 2 3 4 5 6 9 0 1นี่ตัวหนึ่ง
ตีกรอบเลยครับผมเลขวิ่ง ไม่วิ่ง2ตัวบ่ลุงงวดนี้
2ตัว
เดี๋ยวงวดนี้ขอ3ตัวบนเลยนะ
ตามตัวบน9 0 1 มีสี่มีสอง ตัดเหรียญเลยเป็น เป็นหลักสองเลย 2 4 2 6 2 9 2 5 2 8
เอาสองตัวก่อนก็ได้ สองตัวก่อนเนาะสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง
สองตัวท้ายว่าที่นี่ มันจะมี29 24
ครับ บนนะครับ
24 29อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้แหละ บน
บนเนาะ
ก่อน
ดูเลขล่างครับ
เลขล่าง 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 เลขล่างนี่มันจะมาอยู่ในนี่อีกแล้วเจ็ด นี่จับคู่นี่
ครับ
จับคู่นี่ นี่
สองสองอะไรล่ะ เบิ้ลที่คัน
มัน22 228 225หรือ852หรือสองแต่ว่าหลักร้อยมันเป็นสอง
ครับ
หลักร้อยสอง
หลักร้อยสอง หลักหน่วย
หลักหน่วย เก้า เก้า 23 23 23 29 229เอาสีดีกว่า
ถ้ามันได้ตามสูตรมันก็ได้ตามสูตร
292
โอ้292ครับท่านผู้ชมครับ
กลับเนี่ยเด้อกลับเนี่ยเอา
โตด
โตดโตดได้ อีกคู่หนึ่งสองมันต้องมาสอง เพราะหลักร้อยมันสอง สอง ตัวรอง24เนาะ224เนาะ
ครับ
242หรือ224 224
เออเอาไป
งาม
ชม
งามอยู่ ตัวกันอยู่
เออ จะออกเบิ้ลบ่
มันอยู่อย่าง
บ่แน่เนาะ
หลักร้อยคือสอง
ได้แล้วครับหลักร้อยครับ
หลักร้อยคือสอง
FC สแคปนะครับผม นี่นะ
เดี๋ยวมือใหม่ค่อยตามสูตรใหม่เนาะ